เตือนภัยนะครับคนที่เข้าไปดูเว็บโปเว็บ18บวกเว็บลามกอนาจารทั้งหลายคุณกำลังมีความเสี่ยงนะฮะเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจะได้เด็กงามหรือสถานีประชาชนไทย PBS เล่าให้ฟังครับแบบนี้ฮะเพื่อนๆครับเพราะว่าผมได้คุยกับตำรวจไซเบอร์ครับก็มีการเตือนมานะครับว่าณตอนนี้เนี่ยคนที่เข้าไปค้นหาพวกเว็บโป นะครับเว็บ18บวกลามกอนาจารทั้งหลายนะครับ คุณกำลังตกเป็นผู้เสียหายหรือว่าจะเป็น มีความเสี่ยงสูงมากว่าผู้ก่อเหตุนะตอนนี้นะฮะเขาก็จะใช้วิธีการทำเนื้อหาทำคอนเทนต์เนี่ยลงในสื่อโซเชียลแล้วก็ยิง ad โฆษณา โดยใช้ keyword อะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเว็บ18บวกนี้เป็นต้นฮะ เมื่อไหร่ฮะที่ว่ามีการค้นหาคำแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยคุณก็ไปเจอ พวกเนื้อหาตามแพลตฟอร์มต่างๆแล้วเขาก็จะลวงให้คุณกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยคุณก็จะถูกไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งสุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุก็จะลวงให้คุณเนี่ย ทำภารกิจเอาง่ายคือเขาหลอก สุดท้ายแล้วครับคุณจะสูญเงินไปเพราะว่านอกจากการที่คุณจะไปทำธุรกิจแล้วอยากได้รายได้เสริมแล้วเนี่ย คุณจะตกเป็นผู้เสียหายครับ สูญเงินไปเป็นแสนนะเพราะมีคนถูกหลอกมาแล้วแต่เมื่อไหร่เนี่ยคุณตกเป็นผู้เสียหายแบบนี้เสียเงินไปแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนึงครับว่าอย่างแรกเลยคุณต้องรีบแจ้งธนาคารก่อน อย่างที่สองนะครับคุณต้องแจ้งความผ่านทางออนไลน์เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com ทำ2ขั้นตอนนี้นะครับถึงจะได้เงินคืนแต่ต้องบอกงี้การที่จะได้เงินคืนเนี่ยต้องรู้ตัวให้ไวครับต้องเอ๊ะให้ไวว่าคุณเนี่ยถูกหลอกอยู่ ตกเป็นเหยื่ออยู่คุณถึงจะได้รับเงินคืนกลับมาครับ